พี
อ่าสวัสดีครับ
่ อ่ะ
อ่าวันนี้เรามาไลฟ์สด เคสลูกค้าท่านนี้นะครับ ดูจากตา เป็นการแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ ตอนแรกลูกค้าคือไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้จักเลย
เอ่อไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น ตากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ กะว่าจะมาทำตาเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปก่อนทำนะครับ
ใช่
อ่าได้ยินเสียงหรือเปล่าฝากเช็คเสียงหน่อยนะครับ
ได้ได้โอเคครับ
โอเค
โอเค
อ่า นี่เป็นรูปก่อนทำนะครับ อันนี้เป็น หลังทำ
ก็คือก่อนทำพี่เขาแบบไม่รู้เลยว่าตาพี่เขาอ่ะเป็นตากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับแล้วแบบอ่าเอาไม่อยู่นี่ อ่าก็คือพี่เขาไม่รู้ว่าตาพี่เขาเป็นตากล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมพี่ตอนแรก
ใช่ค่ะ ไม่รู้
แล้วแบบแล้วเป็นยังไงพอมาปรึกษาคุณหมออะ
คุณหมอก็บอกว่าคุณเป็นนะคะเนี่ย เป็นมานานแล้ว ถ้าเกิดผ่าตัดตาขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้มองเห็นอะไรกว้างๆขึ้น จะโล่ง
อืม
แล้วแล้วเป็นจริงอย่างที่คุณหมอบอกไหมฮะ
เป็นจริงค่ะ ตอนแรกแค่มาปรึกษาดูแล้วกลับไปแบบ แบบว่าไปตึกตองดูเพราะค่าใช้จ่ายแพง
อืม
อืม
ทีนี้เราคิดว่าเราทำไปแล้วเราก็ต้องดีขึ้น ต้องเห็นอะไรอะไรกว้างขึ้น
อืม
อืมแล้วแบบ
ก็จริงอย่างพอเสร็จมาถึงวันเนี้ย รู้สึกดีขึ้นมองเห็นอะไรไกลๆ มองว่าไม่ไม่มีอะไรมาบดบังตาเรา
กี่กี่วันแล้วครับ
อืม
สิบสามวันค่ะทำวันที่หก
สิบสามวัน อืม
ก็คือพี่เขาทำแค่ตานะครับก็
ทำตาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่เคยทำ
ใช่ฮะพี่เขาทำแค่ตาดูหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบแค่มีชั้นตาตาแบบหน้าก็ดูแบบเด็กขึ้นนะถ้าเท่าที่ผมดูคือตามันจะหวานขึ้นแล้วยิ่งเป็นตากล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วยเนี่ยมันจะเปลี่ยนชัดเลยอ่ะ
คือตอนแรกมองอะไรมันไม่ค่อยชัดนะพี่
ไม่ชัดค่ะ เพราะเหมือนอะไรมาปิดไว้ครึ่งตาแบบเวลาจะ มองทีต้องเบ่งตาแบบต้องเหลือกขึ้นไปถึงจะมองเห็นไกล
นี่นะครับก็คือตาเนี่ย
ๆ ข้างนี้จะเป็นเยอะ
เนี่ยมันมันตกมันตกลงมาแล้วแบบคอยพยุงพี่เขาก็จะเบิ่งเบิ่งตาตลอด
อ๋อข้างนี้ใช่ไหมครับ อืม
เพื่อให้มันพยุง
อันนี้ภาพเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนจะ เหมือนจะแบบพยายามเบ่งตาขึ้นมาเหลือก
อ๋อนี่
อืม
ตา
ขนาดแบบเขาเรียกอะไรพยายามแบบเหลือกตา พยายามให้มันเห็นชัดๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะถ้าจริงๆแล้วมันจะหล่นลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
ใช่อ่ะ
อ๋อถ้าปกติคือมันจะแบบ
อ๋อ
ตกลงมากว่านี้อีก
ใช่ ตอนแรกก็นึกว่าแบบ
อ๋อ
หย่อนคล้อยหรือว่าอะไร เพราะเราอายุเยอะแล้วมันอาจจะ เขาเรียกอะไร ไขมันหรือว่าอะไรอาจจะ หล่นลงมา
อืม อ่า อ่าดูไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเคส แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง
ครับผม
ก็คือว่าใครที่แบบรู้สึกว่ามองแล้วก็แบบ เอ๊ะมันไม่ค่อยชัด มันดูแบบเบลอๆอะไรเงี้ยครับ นี่นะครับเป็นเคสแก้กล้ามเนื้อตา
ครับผมอ่าพี่มองกล้องมองกล้องตรงๆนะสวยเลยพี่โอ้ยมีคนชมแล้วพี่พี่สวยมากเลยเนี่ย
นะ อืม
อืมก็คือพี่เขาอยู่แบบก็อยู่ใกล้ๆคลินิกใช่ไหมพี่
อยู่ฝั่งนู้นนะคะขายดอกไม้อยู่
ฝั่ง
อ๋ออยู่ปากคลองตลาดนะ
เนี่ย
ค่ะอยู่ใกล้
ครับขายขายดอกไม้ขายขายดอกไม้ดอกอะไรมั่งครับ
ดอกกุหลาบสร้อยทองกล้วยไม้หรือว่ามัมอะไรพวกนั้นนะคะ
ชื่อร้านชื่อร้าน
อืม
อ่าเหมียวกุหลาบค่ะ
เหมียวกุหลาบ
อ่าใครสนใจก็แบบไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับพี่เขาแบบ
ได้ค่ะ
มาช่วยรีวิวให้ก็คืออาจารย์เขาขอพี่เขารีวิวให้ก็ถ้ายังไงก็ไปอุดหนุนร้านพี่เขาร้านอะไรนะครับ
เจ๊เหมียวค่ะ เจ๊เหมียวกุหลาบ
เจ๊เหมียว
อ๋อขายดอกไม้แบบเกือบ แบบ
หลายๆอย่างค่ะ
หลายๆอย่าง
แต่ก็จะเน้นกุหลาบ
เน้นดอกกุหลาบ อ่า กุหลาบแม่สอดกับกุหลาบเชียงใหม่ที่มีแบบตะข่ายห่อหุ้ม
อืม
อ๋อ
กับ
อืม
ครับ
กุหลาบธรรมดา
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ถ้าใครอยากเห็นชั้นตาพี่เขาแบบเต็มๆก็ไปอุดหนุนพี่ร้านพี่เขาได้นะครับ
ไปทักทายไป
อ่า
หาได้ไปซื้อดอกกุหลาบอะไรเงี้ยตามหาแบบเจ๊เหมียวอยู่ไหน
อ่า
นะครับ
ค่ะ
ก็
อันนี้คือทำประมาณสิบสามวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สิบสามวัน
อืมนี่เป็นรูปก่อนทำนะครับ
โหก็แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ไม่ได้ให้ยาทานะ มีแต่ยากิน
อืม
แล้วก็มาฉีดอะไรทุกวันทุกวันสามวันติด
อืม อ๋
อืม
ฉีดยา
อ
อ่ะหลังหลัง
ฮะ
แล้วก็ทำแผล
ทำเป็นยังไงบ้างครับ
หลังหลัง
ล้างแผล
หลังทำเป็นยังไงฮะ
ก็
ทำทำอะไรบ้าง
ก็ทำตา
หลังทำนี่คือเอ่อตอนมาที่คลินิกเนี่ยบริการหลังการทำอะครับ
มีล้างแผลแล้วก็ฉีดยา ล้างแผลสามวันติด
สามวันนะครับ
อืม
ๆค่ะแล้วก็นัดมาพบคุณหมอวันนี้
อืม
อืม
ยาทายังไม่มีให้ไป
อืมอ๋อ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับยาทาต่ออ่าแล้วการบริการพวกเนี้ยมันเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
แล้วแบบมัน
ไม่เสีย
เออผมอยากรู้ว่าว่าพี่อ่ะเคยมาปรึกษาที่นี่แล้วพอปรึกษาไปเสร็จปุ๊บแล้วพี่ก็ไปหาข้อมูลว่าอะไรคือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถามแบบถามเพื่อนๆหรือถามลูกดูเงี้ย
ถามถามถามทุกคนแล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วแบบก็ไปหาข้อมูลมาว่าคลินิกโน้นมีคลินิกนี้มีแล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจกลับมาที่ธีรพรคลินิกฮะ
เพราะที่นี่ฟังมาหลายๆคนเขาบอกที่นี่บริการดีที่สุด เพราะว่าหลังจากที่เราผ่าตัดแล้วเขาจะมีการดูแลให้สามวันติด คือเราไม่ต้องไปนั่งประคบเอง
อืม
บางที่จะต้องผ่าตัดเสร็จคุณก็ไปดูแลเองให้ยาไปให้ให้ยากินยาทาไป
อ่ะ
แล้วก็นัดอีกทีตัดไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อืม
อืม
ที่ไปสืบถามมาหลายๆที่นะ
แล้วแบบ
ค่าใช้จ่ายก็คือไล่ๆกัน
อืมพี่
ก็แพงเหมือนกัน
พี่ไปพี่ได้ไปถามค่าใช้จ่ายที่อื่นมาด้วย
ใช่ ถามมาทุกที่
ก็ค่าใช้จ่ายก็พอๆกันแต่บริการที่นี่มันโอเคกว่า
โอเค
ก็คือคุ้มคุ้มค่ากว่า
คุ้มค่าแล้วก็ดูแลแบบก็ถูกใจเรานะ แต่คนอื่นเราไม่รู้ แต่ว่าเราถูกใจอ่ะ
อืม
มีประคบตาให้ แล้วก็อบแสงให้เงี้ย
อ๋ออบแสงลด
แล้ว
เพราะมันจะ
บวมอะไรอย่างงี้
จะดีไง เพราะว่าตาเราอ่ะ เราต้องใช้ทุกวัน
อืม
แล้วเราจะต้องไปเจอลม เจอแสง เพราะเรานั่งขายดอกไม้อ่ะ
อืม
บางทีก็อยู่ในร้าน บางทีก็ออกนอกสถานที่
ฮะ
คือพอในร้านจบแล้ว มันมีของที่ต้องเอาไปเซลล์ข้างนอก
อืม
ขายกลางคืน
อ๋อ
อ๋อก็
ตลาดกลางคืนจะมีเด็กๆไปเดินเงี้ย
โอ้ก็เท่ากับว่าพี่หลังทำตาไปพี่ก็ทำงานตลอดเวลาเลยใช่
ทำหยุดไปคืนเดียวคือวันนั้นรู้สึกแบบ
มัน
เราไม่พร้อมเรายังกลัวอยู่
อ๋อยังไม่พร้อม
เราก็ยังเหมือนเจ็บอยู่วันแรก
กลัวกลัวแบบว่ามันจะเป็นยังไง
กลัวไปเจอ ฝุ่นละออง
อ๋อแต่พอแบบเอ่อลุกลุกขึ้นมาก็ต้องทำงานแล้วก็
ใช่ ถ้าปล่อยลูกน้องอย่างเดียวไม่ได้ เพราะลูกน้องเรามันเป็นพวกต่างด้าว
อ๋อก็
อืม
บางทีตมลงเขาก็ต้องไปหนีไปแอบถึงจะเสียตังค์แล้วนะ
โอ้ย
อืมอ๋อ
<laughs> อืม
มันแบบ
อ่าแล้วได้ข่าวว่าพี่ก็ปรึกษาแบบเพื่อน
ใช่ค่ะ
ๆคือคนที่ตลาดก็คือมาทำที่นี่หลายคนนะครับ
เยอะหลายคนเขาถูกใจเขาบอกว่า
อืม เขาก็แนะนำที่นี่
ใช่เขาก็แนะนำที่นี่ แต่เราก็แบบเราก็อยากรู้ตัวที่อื่นอ่ะ
อ่า อ่า
ดีไหม
ก็ต้องหาข้อมูลหลายๆที่อ่าหาข้อมูลหลายๆที่
สวยทำสวยไหม แต่ว่าที่อื่นเขาทำแต่เขาไม่มีการหลังดูแล
อ๋อครับ
เขาไม่มีคือผ่าตัดเสร็จคุณก็กลับบ้าน คุณก็เอายาไปทาไปประคบเองอะไรเงี้ย
อืมครับ
โอ้แต่ที่นี่
แต่อย่างเราเราไม่มีเวลาที่จะทำเองไง
อืมอืม
เราก็อยากนั่งแท็กซี่มาแป๊บหนึ่ง
อ๋อก็เข้าใจพี่นะว่าพี่แบบทำงานตลอดเวลาแล้วแบบต้องขายของอ่ะเออแล้วพอมาทำที่นี่แล้วแบบก็ไปขายของได้จริงๆ
ต้องการสะดวกอ่ะ ใช่
แล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำนะ
อืม
ก็หลายๆคนบางคนเขาต้องหยุดอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
เขาไม่มาเลยนะร้าน
ที่อื่น
ให้ลูกน้องอยู่
อ๋อที่ทำที่อื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ทำที่อื่น
โอ้แต่
อืม
ถูกกว่ากันจริง
ถ้าทำ
แต่ว่าการดูแลมันไม่โอเค เราต้องไปล้างเองทำเอง
อืม
อืม
เราไม่ชอบไง เราชอบให้คนอื่นทำให้เรา
อืม
อืมแล้วแบบการบริการแบบพี่เดินเข้ามาถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่พอจะ
ก็มีน้องๆมาสืบถามว่ามาทำอะไรคะมาเอ่อได้ได้คนดูแลหรือยังหรือว่า
ติดต่อใครมาการจองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ติดต่อใครมาหรือเปล่าจองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
อื ม
แล้วก็คอยมีคนคอยดูแลพี่ตลอด
มา ใช่อะ
ตั้งแต่พาขึ้นไปสระผมอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็พาไปตรงนั้นตรงนี้ที่เราไม่เคยรู้
อืม
หรือว่าจะเข้าห้องน้ำเขาก็บอกให้ตรงนั้นมีนะคะ ระหว่างรอจะทานอะไรก็ทานเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือแบบดูแลประกบพี่ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ใช่ ดูแลทุกคนนะ
อืม
ลูกค้าที่มาที่นี่ที่เรานั่งดูสังเกตน้องๆเขาก็ดูแลทุกคน
อืม
อืม
ไม่เลือกดูแลใคร
อืมอันนี้คือแบบก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่พี่ก็ที่รีวิวออกมานะ
ใช่ ใช่
อ่า
จริงๆเลยใช่ไหมครับ
ถูก ก็เรื่องจริง
อ่า
ก็ถูกใจนะการบริการแล้วก็การดูแลของคุณหมอแล้วก็ของน้องพยาบาลหรือว่าของ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ทุกคนกระทั่งคนที่ขับรถวันนั้นเอาไปส่งให้ตอนดึกนะ
อ่า
อืม
ก็แบบว่าฝนทำท่าจะตกมั้งคืนนั้น เขาบอกมีรถมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้อะไรเงี้ยบอกอืมพอดีมากับเพื่อนไงว่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียกรถแท็กซี่ข้างนอกนะ
อืม
อ๋
อืม
เขาเลยไม่เป็นไรวันนี้ว่างเดี๋ยวไปส่ง
อ อ๋อ
พี่เขาไปส่งเขาก็ดูแลเปิดประตูรถส่งยันแทบจะในห้องแต่นี่ว่าเราไปลง
อืม แทบจะอุ้ม
เรา
จะอุ้มเลย
เราไปลงร้านก่อนเราก็บอกเดี๋ยวเราจะไปเอากระเป๋าเพราะเรามีสมุดบัญชีอยู่ในนั้น
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยลงตรงนั้น
อืมครับอ่าอันนี้เป็นรีวิวชั้นตานะครับเป็นตาก้าแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ
อืม
คือแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยคือจะต่างกับการทำตาสองชั้นปกติยังไงครับแอดแอดมิน
ครับผมก็แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงคือมันจะทำในชั้นกล้ามเนื้อนะครับก็คือกล้ามเนื้อที่มันหย่อนที่มันอ่อนแรงเนี่ย คุณหมอต้องใช้คุณหมออาจารย์แพทย์จักษุแพทย์เท่านั้นในการทำนะครับก็คือเขาจะตัดกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งแล้วก็เย็บนะครับมันจะทำชั้นลึกกว่าปกตินิดนึงนะครับ อ่าบางคนก็อาจจะมีช้ำมีบวมอันนี้ผมบอกตรงๆนะครับก็บางคนเพราะมันเพราะมันเข้าไปถึงชั้นข้างในนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้เวลาพักฟื้นกับมันนิดนึงแต่ของธีรพรคลินิกก็อย่างพี่เขาเนี่ยก็ทำเสร็จปุ๊บก็ไปทำงานได้
ใช่ เจ็บ
อืม
อันนี้ก็แบบชั้นตาก็โอเค
สิบสามวันเองนะครับ
อืมสิบสามวันเอง
นี่นี่ขนาดเป็นการแก้กล้ามเนื้อตานะครับดูอ่าดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวดูชั้นตานะครับแค่สิบสามวันนี่คือก่อนทำนะครับตอนแรกพี่เขาก็คืออยากจะแค่ทำตาสองชั้นเฉยๆอ่าอยากจะสวยตอนนี้ก็คือได้ทั้งสวยได้ทั้งแก้ปัญหาที่จะมองไม่ชัดนะครับ
ชั้นตาครับ ครับผม
ใครที่มีปัญหาแบบเอ้ยมองไม่ชัดอะไรเงี้ยครับลองมาปรึกษาลองส่งรูปหน้าตรงอ่าอ่านะพี่ลองมองกล้องตรงๆนี้นะครับ
โอ้
ส่งรูปหน้าตรงมาให้ให้ประเมินนะครับแล้วก็มามาปรึกษากันได้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม ก็ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับหรือคอมเมนต์กันมาอยากถามอะไรพี่เขาถามมาได้เลยเดี๋ยวแอดมินคอยตอบเรื่อยๆเลยแล้วผมจะคอยพูดถามพี่เขาให้เนี่ยมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่สวยจังเลยโอ้ย ทำกับทีม อ่าแพทย์ท่านไหนทำกับทีมอาจารย์แพทย์ธีรพรคลินิกนะครับผมอ่า ก็เคสนี้ราคาเท่าไหร่แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงราคาเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่า ก็ถ้ายังไงฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ อยากถามอะไรพี่เขาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ อันนี้คือพี่เขาก็จะไปทำงานต่อ
อืม
ใช่ไหม <laughs> โอ้โหทำงานทุกวันเลยพี่
นัดลูกค้าไว้
โอ้โหก็ตั้งแต่ทำตามาก็ทำงานตลอดเลยขายของตลอดเลย
อืม
แล้วมีลูกค้าชมไหมว่าพี่เปลี่ยนไปลูกค้าเจ้าประจำ
มี
ยังไงบ้างฮะ
เขาเออตาโตขึ้นสวยขึ้นดูอายุน้อยลง
อืม
ไม่รู้หลอกเราหรือเปล่านะเราก็ยิ้ม
<laughs> โอ้ยแต่อายุน้อยลงจริงๆนะพี่ผมดูเนี่ยเทียบ
ไม่ ตาเราข้างนี้มันผิดปกติอยู่แล้วเราก็นึกว่า มันมันมันเหมือนตามันตกหรือเปล่าไอ้ความคิดของเรานะ
ฮะ
นั่นแหละที่เราอยากจะมาหาหมออยากมานานแล้ว
โอ้ยแต่
หลายปีแล้วสืบถามมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ดูเด็กขึ้นเยอะเลยนะพี่ถ้าพี่ไม่บอกอายุนี้ผมก็นึกว่าสี่สิบต้นๆนะ
อ่ะอ่ะลองลองถามคนที่กำลังชมไลฟ์ดีกว่าครับว่า ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเนี่ยจากก่อนทำเนี่ยรูปเนี้ยแล้วก็หลังทำรูปนี้กานี่นะครับหลังทำเป็นยังไงบ้างสวยขึ้น
หวานขึ้น
ดูหวานขึ้นดูเออเด็กลงไหม
สวยไหมอ่าชั้นตาแบบนี้สวยไหมนี่คือชั้นตาของคนที่อายุ สี่สิบบวกนะครับพี่อายุเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดอ่าลืม
สี่สิบแปด
ลืมตลอด
อีกแล้ว <laughs> พี่
ย่างสี่สิบเก้า
ค่ะพี่เขาอายุสี่สิบแปดนะครับถ้ายังไงถ้าใครดูอยู่เนี่ยอายุสี่สิบแปดเนี่ยแคปรูปนี้แคปหน้าจอหรือเซฟรูปหน้าจอนี้ไว้ว่าอยากได้ชั้นตาประมาณนี้ก็เซฟขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มาบอกธีรพรคลินิกได้ฮะเดี๋ยวคุณหมอเขาจัดให้นะครับ อ่า
โอเคก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะไปทำงานต่อแล้ว
ใคร จะไปขายของต่อแล้ว
อ๋อ
อ่ะก็ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วดูก่อนทำและหลังทำไว้นะครับอ่ะพี่ฝากร้านอีกนิดนึง อ่ะฝากร้านพี่พี่
อยู่ตรงไหนนะครับ
ร้านกุหลาบตีเพชรค่ะ
จีเพชรนะครับ
ตรงข้ามกับสวนกุหลาบ
ฮะ
ตลาดตลาดเราไม่ใหญ่มากหรอกแต่ว่าคุณภาพของโอเคค่ะเต็มร้อย
อ่า
ครับผมอันนี้
แล้วก็ดึกๆจะไปเจอกันหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบ
อืม
อืม
เป็นตลาดกลางคืนเด็กๆเขาก็ชอบมาเดินกันเวลาเขาว่าง
ฮะ ครับผม
อ๋อ ถามหาถามหาเจ๊อะไรนะครับ
เจ๊เหมียวค่ะเจ๊เหมียวกุหลาบ
เจ๊เหมียวนะโอเค
ใช่แม่ค้าขายกุหลาบนะครับ
จ้ะ
ก็ถ้ายังไงก็ไปเจอพี่เขาได้ไปอุดหนุนพี่เขาแล้วไปถามว่าทำตาเป็นยังไงอะไรก็ถามข้อมูลกันได้นะครับผม
ค่ะ
อ่า โอเคครับฝากอะไรบอกคนดูไหมว่าแบบ อ่าอวยคลินิกนิดนึงเป็นไง
ดีค่ะบริการดีหลังทำหลังก่อนทำก็แนะนำแล้วแต่คุณคุณถูกใจก็ทำไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรแต่คุณหมอจะแนะนำให้ว่า ตาคุณเป็นอะไรบ้าง ถ้าปกติตาปกติก็ค่าใช้จ่ายไม่แพง
อืม
เพื่อนๆทำไปคนละไม่กี่หมื่นเอง
อืม
อืม
สวย สวยทุกคนเลย
อืม
มีแต่คนถามว่าทำมาจากไหน
ฮะ
อืม
ฮะ
แล้วหลังบริการอ่ะดี มีอบ อบอะไร อบเย็นอบ
อบร้อน
ประคบร้อนให้ ฉีดยา ทำแผล
อืม
ค่าใช้จ่ายไม่ได้เสียเพิ่ม
ฮะ
บริการดีทุกอย่าง พาไปเข้าห้องน้ำ หรือว่าจะทานอะไรก็ทาน
อืม
ค่ะ
ก็
น้องๆดีทุกคนตั้งแต่พนักงาน ยันคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ
ครับ ก็โอเคฮะก็ฝากกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้สวัสดีนะครับผม
โอเค ครับ